โอ้เบาลูกพี่เบาเบาลูกพี่ โอ้แรงจริงๆเสี่ยนุ ลูกพี่มองทางตรงไหนครับเนี่ย เนี่ยมองทางยังไงเนี่ยกระจกมองเห็นหรือเปล่าเนี่ยโอ้ กระจกใส่ไว้ประมาณ50 บานนะมองอยู่บานเดียวครับ ฝั่งโน้นก็บานหนึ่งฝั่งนี้ก็บานหนึ่ง ฝั่งนี้ใส่โชว์ อันนี้ก็มานั่งอะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้ เออเนาะ เขามานั่งทำอะไรตรงนี้เสี่ยนุ
นั่งต่อนั่งต่อ
อ๋อนั่งเฝ้าเป็นเพื่อนเสี่ยนุว่าดูคนขับดีๆเนาะ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ มุมของไอ้หนุ่มรถบรรทุกนะครับเสี่ยนุ ฉายาเดิมก็คือเสี่ยนุเมียรวย ฉายาปัจจุบันเมียใกล้จะเจ๊ง เพราะว่าสามีแต่งรถ เยอะเหลือเกิน นี่คือตำแหน่งของคนขับนะครับ ระดับคางก็สูงกว่าประตูนิดนึง เข้าโค้งครับเข้าโค้งโค้งครับโอ้ยต้องเกาะครับโค้งแรงเหลือเกินจะหลุดโค้งไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้พุ่งครับดูครับจังหวะ โอ้แรงแรง โอ้ ดูสิครับ คราวนี้มาดูมุมด้านหน้านี่ดูหน่อยดูหน่อย นี่เป็นเส้นทางที่เราวิ่งดินครับ อันนี้คือมุมตรงกลางเนี่ยถ้าเกิดมีคนนั่งตรงนี้ ตำแหน่งก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็จะมองก็จะก้มหน่อยเหนื่อย เมื่อยคอหน่อย นะครับ ตำแหน่งของคนขับมองเห็นนะครับกระจก เนี่ย ฝั่งโน้นก็ โทรแชทกลุ่ม มีตำแหน่งที่มองก็ประมาณ1ฝ่ามือครับ ไม่รู้จะบังอะไรกันนักกันหนา เสี่ยนุ โล่งๆสะอาดสะอาดเขาไม่ชอบนะครับลายนี้ เขาชอบแบบ ปิดบังซ่อนเร้น ไม่ชอบเปิดเผยครับ เนี่ยครับดูครับ การมองมีหมอบนะมีหมอบ <laughs> แอร์เย็นฉ่ำเลย ถ้าเกิดว่าได้มานั่งอยู่อย่างนี้โอ้โหสงสัยหลับยาวครับ นี่เป็นมุมด้านซ้ายเนี่ยระดับสายตาเลยตอนนี้ เนี่ยถ้าเกิดนั่งอยู่เบาะซ้ายก็จะมองประมาณนี้นะครับเห็นทางอยู่พอลิบหลีนี่แหละ ชีวิตเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรถนนหนทางเราฝากไว้กับคนขับคนเดียว แอนนอยเซโน
มีหน้าที่นั่งกับหน้าที่ตายอย่างเดียว
โอ้โห นี่ครับเส้นทางครับ นี่คือศาลปู่ตาม่านขวาว ตำบลประเคียบอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ชุดล้มทุกแนวร่วมของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างเขา เทดินกันเนี่ย ถอยครับ ถอยเท โอ้นายส้มมาแรงเหลือเกินครับบี้ตูดมาติดๆนี่รถ6 ล้อนะไม่ใช่รถพ่วง จอดรอแล้วครับ นี่แมคโครดูแมคโครครับด้านหลังครับ เสียฟอร์ด SK140 รอรับ เทลงหลุมแล้วก็ตักขึ้นกองครับ กระจกบานซ้ายก็คือมองแบบทะลุปูโป่งเลย บานขวา ฝั่งคนขับก็เช่นเดียวกันนะครับ จะมีบทบังเฉพาะด้านหน้าตัวนี้ถ้าเรามองจากข้างนอกจะไม่เห็น นะครับจะไม่เห็นเนี่ยสติกเกอร์ตัวนี้ ชื่อปณิฐาตัวใหญ่ๆเนี่ยอ่านเนี่ยปณิฐา ตรงนี้ก็พรพ่อตานะครับ พ่อตาให้พรมาปณิฐานี่ชื่อเมีย ตัวนี้ก็ตัวร้ายเมืองพยัคฆ์เนี่ยครับ ซึ่งถ้าเราอยู่ข้างนอกจะไม่เห็น ถ้าเอาราวไฟออกเอาชุดแต่งออกก็จะมองเห็นครับ นี่ก็ ช่างแนนนะครับช่างแนนตีเล็กอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยมีกับเขาด้วยนะแต่นี่มาม่าครับมาม่า ช่างโยอยู่ตรงไหนเนี่ย
ยังโยอยู่นี่
ไหนช่างโยช่างโยอยู่นู่น ฝั่งนี้แทบจะมองไม่เห็นนะ ถูกบดบังหมดแล้วจะเห็นแต่ช่างโยโชว์อยู่คนเดียวเลยช่วงนี้ จวดครับจวด ในเมื่อมันไม่เห็นทางเราก็ดูหน้ามันคนขับจากเดียวนี่แหละ ลีลาในการ ทำงานครับ ในห้องแอร์หรูหรา โอ้ โห ติดบอเลยครับ โอ้ ใจเย็นใจเย็นโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ดูครับพุ่งครับ โอ้โห วันหนึ่งนี่สงสัยได้หลายเที่ยวนะครับ
รถแรงอ่ะ
โค้งครับโค้งโค้ง โค้งครับโอ้ติดกระจกเลยครับโอ้ รถอะไรแรงเหลือเกินเนี่ย เอาเหยียบฟังเสียงหน่อยกระจกลงหน่อย กระจกนิดนึง อย่างนั้นแหละ นี่ ข้างในอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าอยู่ข้างนอกหูแตกครับ หอนยิ่งกว่าหมาป่าอีก โอ้ ดูครับ เร็วไม่เร็วสังเกตที่ต้นไม้ เสาไฟฟ้าข้างทางครับ ความเร็วตอนนี้อยู่ที่กี่กิโลเมตรเจโน100แล้วครับ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วครับโอ้ เบาเว้ยเบาเบาโอ้ โอ้โอ้ โอ้หัวใจจะวายครับ แรงจริงๆแรงจริงๆ โอ้แทบจะมองไม่ทันเลยรถสวนเมื่อกี้ แม่ อย่างนี้ต้องท้าแข่งหน่อย ต้องท้าแข่งหน่อยแล้ว เนี่ย เราออกจากเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ออกจากบ่อดินนะครับ ไปเทกลับมา ระยะทาง ขาเดียวเนี่ยก็2 กิโลครึ่งไปกลับ5 โลนะครับไปกลับ5 โลแล้วมีจังหวะที่แบบว่า ทางไม่สะดวกด้วยนะ ใช้เวลา7 นาทีครับกลับมาถึงครับไปกลับ7 นาทีโอ้โห ชั่วโมงหนึ่งนี่ก็แน่นอนละชั่วโมงหนึ่งมี60 นาที ต้องได้เกือบ10 เที่ยวละ โอ้ นี่ครับ นี่ของจริงนะครับของจริง สุดยอดเลยเสี่ยนุจะกลับลำครับ กลับกันกลางถนนเลยครับ จวด นี่แมคโครแทบจะไม่ได้รอเลยพี่ตุ้มตามบอกแหมจะโทรหา ลูกหาเมียหน่อยไม่ได้เลย จวดมาเร็วเหลือเกิน นี่ครับจดเที่ยวครับ การจดเที่ยวมีอยู่2 อย่าง ไม่จดขาดก็จดเกินครับ
แต่ส่วนใหญ่ผมจะจดเกินไว้ครับ
<laughs>
ขาดไม่ได้ครับถ้าขาดจน
นี่ครับรับดินแล้วโอ้ยืนรับดินบนถนนลาดยางเลยนะ ถนน มิตรภาพนะครับสาย ปะเคียบ สักขุด โอ้นายส้มมาแล้วไอ้ส้มนี่ก็ไม่ยอมแพ้เช่นเดียวกันนะ ลายนี้เพราะว่า งวดมันบี้ครับงวดมันบี้แต่เสี่ยนุเขาไม่มีงวดนะ มีแต่งวดเมียอย่างเดียว กู้เมียมาเยอะ เจ๊เปียนะครับ ดูอยู่ทางหน้าจอนี่แหละครับ เห็นทุกพฤติกรรมของสามี จะหลอกไม่ได้แล้วครับ ได้กี่เที่ยวเมียเช็คหมด เบิกเท่าไหร่รู้หมด แต่ว่าไปแต่งรถเนี่ย ขับไปร้านแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็โทรบอกเมียครับจ่ายตังค์ด้วยนะ นี่คือสเต็ป การใช้ชีวิตของเขาครับ โอ้ออกสองเลยครับยกล้อด้วยโอ้ สุดยอด ไปแล้ว เนี่ย ดูสิครับ นี่10 นาที10 นาทีพอดี เที่ยวที่สองออกแล้วนะ ดูกันเลย ใช้เวลายาวนานเท่าไหร่ ระยะทาง2 กิโลครึ่ง ไอ้ครึ่งหนึ่งก็เป็นทางที่แบบว่าต้องใช้เกียร์ต่ำ แต่ว่า2 กิโลเนี่ยจวดได้ครับ โว้โว้โว้ จวด เนี่ยเคล็ดลับที่ไม่เหงานะครับก็จะมีน้องมิชลิน นั่งเป็นเพื่อนด้วย ถนนโล่งๆ เส้นนี้ ประเภท มีแต่ข้าคนเดียวครับ
ไอ้เดี๋ยวต้องรอถึง4 โมง
ฮะ
ต้องรอถึง4 โมง
ทำไม
<laughs> เจ้าถิ่น
โอ้เจ้าถิ่นมานะครับรอ4 โมงเจ้าถิ่นมา เจ้าถิ่นนี้เขาเหมาเลยเขาเต็มถนนเลยเราจะต้องรอไม่ว่าจะใหญ่มาจากไหนก็ต้องรอเขา4-5 โมงเย็นนะครับ สัตว์เลี้ยงก็จะกลับเข้า บ้านกลับเข้าคอก เต็มถนน ที่เทเราอยู่ตรงนู้นครับเนี่ยถ้าเรามองผ่านกระจกไปอยู่หลังวัดเนี่ยตรงนี้จะเป็นวัดบ้านโคกซาดครับ เนี่ย โค้งอีกแล้วครับโค้งอีกแล้วครับ โค้งแล้วซับเสียโน่ซับ เหยียบ สาเล้งลูกพี่สาเล้ง โอ้โหโอ้หัวใหญ่ลบพอใหญ่ รถแรงเลยเนี่ยเจ้าบ่ฮู้บ่ เนี่ยแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวจะถึงแล้ว นี่12 นาทีโอ้โห2 กิโล1 กิโลใช้เวลา1 นาที โอ้มีร้านน้ำด้วย ร้านน้ำร้านนี้ ต้องชิมหน่อยมั้งนี่เสี่ยนุ <laughs> เสี่ยนุบอกไม่ ถ้าจอดซื้อน้ำนี่เสียเวลาวิ่งดินไปเที่ยวหนึ่งเลย อันนี้คือทางที่แบบว่าใช้เกียร์ต่ำแล้วนะครับ ผ่านหมู่บ้าน ในเขตชุมชนเนี่ยเราไม่ใช่จะแรงอย่างเดียวนะครับเรามีมารยาท มีมารยาทก็มีอยู่สองอย่างนะครับมีมารยาทดีละอันแรกกับมารยาทเสียอันที่สอง
เรียงถือ
นะ อันนี้รอครับ รอรถเปล่าออกมาเนี่ยทางที่เราจะไปเพราะมันไม่มีที่หลบกัน ส่วนมากจะเสียเวลาแบบนี้ครับ นี่มาแล้วเสียแนน จัดจ้านย่านปทุมรัฐ แต่นี่มันคูเมืองบุรีรัมย์นะบอกไว้ก่อน
เข้ามาแล้ว เลยหนาวัดไปแล้ว
นี่ครับเขารู้กันครับ รู้กันว่าคันไหนอยู่ตรงไหน จะได้จับจังหวะกันถูกจะได้ไม่เจอจ้ากันแล้วก็ ถอย
อ่ะ ไอ้ทุนถ่ายอยู่ข้างในไอ้ทุนถ่ายอยู่ข้างในอยู่มาเลยมาเลย ออกไปแค่เดียว
โน่นครับมองล่างๆเห็นไมโครแล้วครับ
มันค้ากูอยู่ เข้ามาเข้ามาเลยมึงอยู่ไกลมึงอยู่ใส่วะ ไปไปไอ้ทุนไป
นี่ครับ ถึงแล้วที่เท ยังไม่ถึง15 นาทีเลยล่อไป2เที่ยวแล้วอัตราค่าบริการก็เที่ยวละ100 บาทนะครับ200แล้ว15 นาที 200วันหนึ่งก็เอาสัก30
เฮ้ย
30 40เที่ยวพอ
โย
อันนี้คือวิ่งแบบ ตามเวลานะ มีติดเวลาช่วง4 โมงเย็นด้วยเพราะว่าเจ้าถิ่นเขาจะคุมถนน เทเรียบร้อยครับ ดูครับไวไม่ไวทิ้งห่างนายส้มห่างเป็นกิโลเลยรอบนี้เจอไหมครับ ไอ้พวก งวดมันบี้เนี่ยก็หนีไม่พ้นน่ะ งวดมันบี้แต่ก็ เจอทิ้งห่างเป็นกิโลครับ
มาแล้วมาแล้วคุณ
รถแรงอะเนาะ นอนเสียนู่นเนาะ
มาพ่อเบียร์เลยคุณ
โอ้โห โว้เบาเบาหรอกพี่เนี่ย นี่แหละนี่แหละ งวดมันไล่งวดมันไล่งวดมันบี้ครับ หลุมเด้อลูกพี่หลุมหลุมโอ้ยเกือบครับ โอ้ แรงแรงแรง ทีมงานนี้แบบประเภทโหดบรรทาจริงๆ นี่เป็นเพียงหนึ่งใน บรรยากาศในการทำงานนะครับ ข้างนอกนี่ก็อาจจะดูสดใสหน่อย เพราะว่าอากาศเนี่ยมืด แสงแดดจัดจ้านครับ เหมาะแก่การทำงานเป็นอย่างดี ข้างในนี้เย็นฉ่ำ สบายสบาย อยากลากันเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้เสี่ยนุนะครับเฮงๆรวยๆ ดังฉายาเดิมครับ เสี่ยนุเมียรวย